ว้าวว้าวว้าว พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวจะพาพี่เฮาน้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อยู่ที่สถานีนี้พี่น้อง เป็นอีกสถานีหนึ่งที่บ่าวแนวชื่นชอบพี่น้อง เพิ่นมีของขาย บ่ว่าสิเป็นบ่อนนั่งกินข้าวก็มีเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็มีร้านเซเว่นน้อยๆ พี่น้อง เป็นสิ่งที่บ่าวแนวชื่นชอบ เฮาไปเบิ่งกันพร้อมๆ กันเลยพี่น้อง ไป
คนสามารถนั่งได้ สถานีนี้เขาเรียกว่าสถานีจตุจักรนั่นเองพี่น้อง ทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่สถานีจตุจักรนั่นเองครับผมพี่น้อง <coughs> อันนี้เป็นอีกสถานีหนึ่งที่บ่าวแนวบ่ได้มาโดนเลยพี่น้องเอ้ย สถานีนี้นี่บ่าวแนวนี่บ่ได้มานี่โดนพอสมควรพี่น้อง สถานีนี้นะ สถานีจตุจักรเป็นอีกสถานีหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวมักและชื่นชอบหลายพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง มีของอยู่ของกินนี่ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง ของอยู่ของกินหลาย และเพิ่นมีร้านสรรพสินค้าอยู่ในนี่พี่น้อง มีร้านสรรพสินค้าอยู่ในนี่ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวแนวมักและบ่าวแนวชื่นชอบพี่น้องเอ้ย เป็นอีกสถานีหนึ่งที่บ่าวแนวให้การันตีร้อยเลยว่าสถานีนี้นี่น่ามา และก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่ว่าเป็นสถานีที่คนมานั่งหลิ้นกัน มานั่งหลิ้นนั่งพักผ่อนกันอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สามารถนั่งหลิ้นได้เลยพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นะ สถานีนี้เนี่ย บ่าวแนวก็จะอยู่ในสถานีนี้อีกสักพักหนึ่งพี่น้อง คนก็จะนั่งหลิ้นกันแถวนี้ สถานีนี้มันเป็นอีกสถานีหนึ่งนะ ที่ว่าคนสามารถนั่งได้พี่น้อง บ่าวแนวตอนนี้กำลังนั่งอยู่คือกัน คนสามารถนั่งได้ สถานีนี้เขาเรียกว่าสถานีจตุจักรนั่นเองพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าครับผม ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่สถานีจตุจักรนั่นเองพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวก็ขึ้นมาจากอุโมงค์รถไฟเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 พี่น้องเอ้ย ชั้น 2 นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่บ่าวแนวชื่นชอบ และเป็นอีกสถานีหนึ่งที่บ่าวแนวมัก สถานีนี้พี่น้อง เนื่องจากว่าสถานีนี้นี่ คนเฮานี่สามารถนั่งหลิ้นอยู่นี่ได้ บ่าวแนวตอนนี้กำลังนั่งอยู่ สามารถนั่งหลิ้นอยู่นี่ได้ และก็สามารถซื้อกับข้าวอยู่ในนี่ได้เลยพี่น้อง ซื้อกับข้าวอยู่ในนี่ ซื้อของอยู่ของกินอยู่ในนี่ได้เลย เนื่องจากเพิ่นมีร้านสรรพสินค้าพี่น้อง แต่ว่ามาสุดนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเพิ่นจะมีเสื้อผ้าขายตรงนี้พี่น้อง แต่ว่าผู้ใดได้ดูคลิป ได้ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ของบ่าวแนวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอาจจะเห็นว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ขายกับข้าว บ่แม่นขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าจุดนี้นะ ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆ บ่าวแนวได้พี่น้อง แล้วก็อีกจุดหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้าก็ขายของ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่บ่าวแนวอยากชื่นชอบมากก็คือเป็นจุดกับข้าว จุดโซนอาหารนั่นเองพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวชื่นชอบและบ่าวแนวมักหลายพี่น้อง อันนี้คือสถานีจตุจักรนั่นเองพี่น้องเอ้ย เป็นอีกสถานีหนึ่งที่บ่าวแนวว่าบ่าวแนวมักและชื่นชอบ เพราะว่ามีความสะดวกสบายอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย มีความสะดวกสบายพี่น้อง บ่าวแนวเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ว่ามัก ในสถานีนี้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสถานที่กับกินข้าวอีหยังก็สะดวกสบายอยู่นี่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแนวพาย่างเลาะเบิ่ง แล้วไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย ไป อันนี้ก็เป็นร้านเซเว่น ร้านเซเว่นอยู่ในสวนนะ เป็นร้านเซเว่นที่ว่าอยู่ในสวน แล้วก็มีของขายหลาย เนี่ย ของคู่ของขาย ขนม บ่าวแนวสิซื้อขนมแล้วไปกินพี่น้อง รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้นะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวมักนะ มาสถานีนี้ก็คือมีของกินหลายแบบ หลายรูปแบบเลย บ่ว่าสิเป็นขนม พี่น้อง หน้าตาของขนมนะ เป็นอีกสถานีหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวชื่นชอบและว่ามักในสถานีนี้นะ เป็นสถานีจตุจักรนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นบ่อนที่ว่าคนเข้ามาซื้อของในนี่ได้ คล้ายๆ ลักษณะเหมือนเซเว่นที่บ่าวแนวบอกแหละพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวมักและชื่นชอบนะ สถานีนี่นี่ มันดีอย่างนี้แหละพี่น้อง แล้วเฮาสามารถไปนั่งหลิ้นได้ อันนี้บ่าวแนวจะเลือกเป็นน้ำเต้าหู้แล้วกัน น้ำเต้าหู้กินกับไอ้คล้ายๆ แซนด์วิช น่าจะเหมาะสม บ่าวแนวว่านะ บ่าวแนวกะเป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องที่ว่ามักในไลฟ์สไตล์ที่ว่าอยู่ในสถานีของเพิ่นพี่น้อง ก็มีของขาย ก็ใครผู้ใดเห็นคลิปเก่าๆ บ่าวแนวก็อาจจะฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวแนวก็เคยได้ให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวแนวก็ได้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศนะ เบิ่งบรรยากาศว่าอยู่สถานีนี้นี่มีความเปลี่ยนแปลงไปบ่ ก็คืออย่างที่เห็นที่บ่าวแนวให้เห็นเลยพี่น้อง กะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป กะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปพี่น้อง อย่างเช่นไอ้เพิ่นเคยขายเสื้อผ้าในหั้น ตอนนี้เพิ่นก็ได้เลิกขายไปแล้วพี่น้อง โอ้ อยากได้แบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้เฮานี่ไปเปลี่ยนได้บ่ บ่าวแนวเห็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง บ่าวแนว ฝากวางไว้นี่ได้บ่ วางไว้นี่ได้เนาะพี่น้อง ต้องขอโทษเลย บ่าวแนวว่าบ่าวแนวเอาตัวนี้ดีกว่า น่าจะเหมาะสมกว่าพี่น้อง นี่ครับผม ไม่เอาครับ นะครับ สถานีคล้ายๆ เซเว่น เหมือนลักษณะแบบเป็นเซเว่นครับพี่น้อง ประมาณนี้เลย 87 นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกสถานีหนึ่งที่ว่า ก็ประมาณนี้เลยทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวกะซื้อของพี่น้อง ว่าจะเอาไปกิน อันนี้ก็นัดหมู่ไว้คือกันพี่น้อง นัดหมู่ไว้หลายคนพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นอีกสถานีที่บ่าวแนวเคยมารีวิว เคยมารีวิวเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวแนวก็ได้มาอีก เป็นอีกรอบที่สองนี่พี่น้อง มันจะเขียนว่าเซเว่น เลข 7 เนี่ยเนาะ แล้วก็จะมีบ่อนนั่งเล่น ผู้ใดอยากนั่งเล่นก็สามารถนั่งได้เลย ขึ้นมาจากสถานีแล้วก็สามารถมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ หรือว่าสามารถมาซื้อ คือบ่าวแนวซื้อเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้พี่น้อง ของกินต่างๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวชื่นชอบนะพี่น้องนะ แล้วก็บ่าวแนวเชื่อวัยรุ่นต่างๆ นี่ก็อาจจะมากินมาหลิ้นกันอยู่จุดนี้นี่หลายพอสมควรนะ คิดว่านะพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่ามันความสะดวกสบายต่างๆ พี่น้อง มันก็เหมาะในการที่ว่าเฮาอยากมานั่งหลิ้นอยู่ตรงนี้ หรือว่ามานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันพี่น้อง สามารถเฮ็ดแบบนั้นได้พี่น้องเอ้ย ก็จะมีร้านต่างๆ นะพี่น้องเอ้ย อันนี้มารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆ พี่น้อง มารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆ เด้อพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวแนวบ่ได้มาสถานีนี้นี่ดนพอสมควร พอสมควรพี่น้อง ที่บ่าวแนวบ่ได้มาสถานีนี้นะ ก็ถือว่าดนพอสมควร มื้อนี้ก็เลยแวะมาจักหน่อยพี่น้อง แวะมาจักหน่อยแล้วก็แวะมาเบิ่งบรรยากาศนิดนึง มาเบิ่งบรรยากาศนิดนึงพี่น้อง อยู่ที่สวนจตุจักร สถานีสวนจตุจักรนั่นเองพี่น้องเอ้ย เป็นอีกสถานี ชานมไข่มุก ครับ อันนี้เป็นอีก นี่ครับผม ก็มีทุกอย่างพี่น้อง อยู่ที่นี่ก็มีทุกอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นร้านขายของ ร้านหยังทุกอย่างมีเบิด แล้วก็มีร้านที่ว่าเฮาต้องนั่งหลิ้นก็ได้พี่น้อง อยู่นี่นะ นั่งหลิ้นก็ได้เลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวบ่าวแนวรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกันพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมชื่นชอบ อย่างที่ต้นคลิปที่ผมให้ดูแล้วครับ มันเป็นอุโมงค์ใต้ดินที่ว่ามีทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของกับข้าวนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมชอบ แต่ว่าก็มี EP ที่แล้วผมก็ได้มาถ่ายให้ดูนะครับนะ แต่ว่าผมไม่ได้มาจุดนี้นี่นานมากๆ นะครับ ว่าวันนี้ผมก็เลยขออนุญาตนะครับ มาอัปเดตให้ดูว่า สถานที่นี้ก็ยังเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ก็ยังมีของขายนะครับ และก็ยังมีเสื้อผ้าขายเหมือนเดิมนะครับ คนก็มาช้อปปิ้งกันก็เยอะอยู่นะครับนะ ทุกคน นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกร้านค้าที่ว่าสามารถซื้อของ สามารถจับจ่ายซื้อของได้นะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่ผมยังชื่นชอบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าผมจะมา ครั้งที่แล้วนะครับ ผ่านมาก็น่าจะหลายเดือนนะครับนะที่ผมไม่ได้มาจุดนี้ แต่วันนี้ผมก็ได้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังติดใจอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ได้นัดเพื่อนไว้อีกคนหนึ่งนะครับนะ ผมตอนนี้กำลังจะขึ้นไปหาเขา ตอนนี้เขาก็รอผมอยู่เนาะ รอผมอยู่ เขาบอกว่าเขานั่งรออยู่ข้างบนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับว่าเขาอยู่จุดไหนนะครับ ตอนนี้เนาะ เขาบอกว่าเขารออยู่ข้างบนนี้แหละครับ นี่ครับ ทางออกเนาะ อันนี้เขาก็จะเขียนว่าเป็นทางออกนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเนาะที่ว่าสามารถออกได้นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้นัดเพื่อนไว้อีกคนหนึ่งเนาะ วันนี้เราจะเดินทางร่วมกันนะครับนะ ตอนนี้ผมก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นจากสถานีนี้นะครับ เป็นอีกสถานีหนึ่งที่ผมชื่นชอบมานะครับนะ ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคน สถานที่นี้ก็สิ่งที่ผมชื่นชอบก็มีหลายปัจจัยนะครับ หนึ่งมันมีสถานที่ทิ้งขยะก็มีสถานที่สำหรับนั่งนะครับ อย่างที่ต้นคลิปผมก็ได้นั่งนะครับ นั่งจุดนั้นนะครับ หลายๆคนผมเชื่อก็อาจจะเห็นนะครับนะ ต้นคลิป ผมก็ได้นั่งพักผ่อนนะครับ หลังจากขึ้นจากสถานีรถไฟ PTS ไม่รถไฟ MRT นะครับนะ ผมก็ได้นั่งพักเอาแรงนิดนึงนะครับ เพื่อแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วผมก็เดินขึ้นมานะครับ อย่างที่คนบอกแล้วผมนั่งพักเอาแรงเสร็จอะไรเสร็จเนาะผมก็ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมจะขึ้นไปนะครับ ทุกคนขึ้นไป เพราะว่าผมได้นัดเพื่อนเอาไว้คนหนึ่งเนาะผมได้นัดเพื่อนเอาไว้คนหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นบันไดเลื่อนเนาะเพื่ออะไรอ่ะเพื่อความสะดวกสบายเนาะให้เรามีความสะดวกสบายแล้วก็เราพอเราเหนื่อยๆนะครับ เราบางคนก็อาจจะเดินก็อาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่าก็ดีก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าดีมากๆสำหรับผมนะที่ผมว่าผมให้เกือบ 100% เนาะในการที่ว่าสถานที่นี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าดี ผมว่าผมน่าจะขึ้นมาผิดที่นะครับ เพราะว่าเพื่อนตอนนี้ผมขึ้นมาก็ อันนั้นเป็นสถานที่จอดรถและฝั่งนี้เป็นถนนนะครับ ผมว่าผมไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่าผมอ้อมไปอีกด้านครับ ไปขึ้นอีกด้านหนึ่งเนาะเพราะว่าแน่นอนครับเพื่อนผมอาจจะไม่ได้อยู่สถานที่นี้ไม่งั้นว่าผมต้องไปขึ้นอีกสถานที่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะนัดเพื่อนไว้ครับ วันนี้ก็นัดเพื่อนไว้2คนเนาะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เรานัดมาเจอกันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวโทรหาเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าผมน่าจะขึ้นผิดที่เนาะไม่งั้นเราผมไปอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับทุกคนฮัลโหล อยู่ไส ข้อยขึ้นมากัน มัน เจ้าอยู่ฝั่งใดวะ เอ้า ข้อยก็อยู่ฝั่งขายเสื้อผ้านี่เด้ เจ้าอยู่สถานีใด ฝั่งนั้นบ่ พี่ ข้อยอยู่ฝั่งนี่ ฝั่ง ฝั่งห้องน้ำ โอ้ ฝั่งห้องน้ำทางพุ้นน่ะ ทางลงสถานีรถไฟฟ้าบ่ สถานีบ่อนลงไฟฟ้าบ่ เอ้า ข้อยก็อยู่โซนเดียวกันได้ล่ะ ข้อยขึ้นมาหั้นบ่เห็นเจ้าเด้ เนี่ย โอ้ นี่เด้ ข้อยเห็นเจ้าแล้ว ข้อยเห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ อ้าว ปีเตอร์ ออกกล้องแน่
สบายดี สวัสดีครับ บ่าวแนวคนหล่อ
<laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่าวปีเตอร์นะครับ
เจอกันนะครับผม
ไม่ได้เจอกันนานเนาะ รอบนี้เนาะ
สบายครับ
โอเคครับ
เนี่ยเย็นพอดี
ทุกคน
ได้สาวน้ำ
วันนั้นนะครับ วันนั้น
สาวน้ำนะ
วันนั้นเรา ตอนเราขึ้นมาเนาะ
แม่น
เขาแบบไม่ให้เราถ่ายเนาะ ไม่ให้เราถ่ายในช่วงนั้นเนาะ
คือแบบว่าเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไร
เขาน่าจะแบบ
สงวนลิขสิทธิ์เนาะ ลิขสิทธิ์เขานะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ เขาไม่ให้เราถ่าย เราก็เลยไม่ถ่ายนะครับนะ
ใช่
แล้วทุกคน วันนี้เราก็ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ให้เดินดูแล้วนะครับว่า ตรงไอ้ร้านไหน ตรงข้างล่าง อุโมงค์ข้างล่างนะครับนะ ก็มีของขาย ผมเคย EP ก่อนๆ นะครับ ผมก็เคยมาถ่ายให้ดูแล้วนะทุกคน แต่วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหม ก็มีบางสิ่งที่ยังไม่เหมือนเดิม มีบางสิ่งนะครับที่แตกต่างไป ก็บางทีโซนขายของตรงที่ผมขึ้นมา ไอ้ต้อยตรงนั้นมันจะหายไปนะครับทุกคน คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมแค่มาอัปเดตให้ดูว่า เนื่องจากผมไม่ได้ออกมานี่นานพอสมควรนะครับนะ
โอ้ย หลายเดือนแล้ว
ก็อาจจะหลายเดือนพอสมควรที่ไม่ได้มาจุดนี้เนาะ
ใช่ ใช่
จุดไอ้สวนไอ้จตุจักรนะครับทุกคน
แม่น
คลิปนี้ EP นี้ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
บ๊ายบาย